เนหน้าเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องเสือเรื่องแรกในละครชุดเลือดมังกรผู้กำกับอ๊อฟพงษ์พัฒน์ในนามค่ายแอคอาร์ตที่รับผิดชอบละครชุดนี้ทั้ง5เรื่องและจับหนุ่มอนันดามาชิมลางงานละครครั้งแรกประกบคู่กับสาวคิมเบอรี่ก็ถ่ายทำในฉากที่ทั้งคู่ต้องหนีการตามล่ามาที่เกาะแห่งหนึ่งโดยปักหลักถ่ายทำกันที่หาดยาวสัตหีบจ,จังหวัดชนบุรีต้องป่ายปีนทั้งโขดหินและหน้าผาแต่ทั้งคู่บอกที่เห็นนี้ยังบ่บเพราะตั้งแต่เปิดกล้องมา1เดือนเจอของแข็งมาแล้วทั้งสัตว์เเเด็กอฟสลแถม ลูกครึ่งอย่างหนุ่มอนันดาที่ภาษาไทยไม่ค <c oughs> <ว>่อยแข็งแรงค่ะเรามีอะไรนะที่น่าครัวสุดอะสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงลูกครึ่งลูกครึ่งทมอนันดามันคืออุตรดิษฐ์ใช่ป่ะก็พึ่งพึ่งพึ่งเคยได้ยินไงใช่ไหมอุตรดิษฐ์อุตรดิษฐ์ใช่ไหมใช่แล้วเมื่อกี้ก็พูดว่าอุตรดิษฐ์ในฉันจริงๆนั้นไม่เคยได้ยินคำนี้นี่ก็แกล้งอยู่ได้ที่รุ่นรุ่นใหญ่นี่รุ่นรุ่นใหม่นี่มันทำตัวให้มันดีๆหน่อย ปตกลงคำนี้พูดว่าอะไรคะอุตลีง<อ>งานนี้พอรอบมาเฟียหนุ่ม,มก,กับวันวิสาหญิงสาวที่มีดวงเสริมเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างทั้งในจอและนอกจอต้องรอติดตามโดยละครชุดเลือดมังกรคือเสือสิงกระทิง่งแรดหงจะบวงส่วงพร้อมกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะสายฝนชีช้างรายงาน